สวัสดีค่ะเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะวันนี้ครูทรายจะมาเฉลยแบบฝึกหัดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ แบบฝึกหัดที่ครูทรายสั่งไปนะคะก็คือกิจกรรมที่1คือพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนั่นเองค่ะ ก็ไม่ยากนะคะเด็กๆให้เด็กๆดูนะคะในภาพ 1.1 หรือภาพแรกเนี่ย จากในหน้าจอนะคะเด็กๆดู ให้เด็กๆติ๊กแค่เครื่องหมายถูกลงใน คำตอบที่ถูกต้องแค่นั้นเองตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อที่1เด็กในภาพกำลังทำอะไร นะคะเด็กๆดูแล้วเด็กๆรู้แล้วว่าเด็กในภาพเขากำลังทำอะไรเขามีช้อยให้เราเลือก2ข้อนะคะวงกลมอันแรกเขาบอกว่าทำบุญตักบาตรวงกลมที่2บอกว่าสวดมนต์ไหว้พระ ถ้าเด็กๆบอกว่าเป็นการทำบุญตักบาตรเด็กๆก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมตักบาตรได้เลยนะคะ ในตัวอย่าง ต่อไป หน้าต่อไปนะคะ กิจกรรมที่2เป็นการให้ นักเรียนเลือก ตัวอักษรกอไก่ขอไข่ขอควายงองูไปจนถึงตอประตักนะคะ ให้เลือกลงไปเติม ใน วงกลมสีฟ้าอันนั้นคือวัฒนธรรม สีเขียวคือประเพณี สีส้มคือวิถีชีวิตแล้วก็สีม่วงก็คืออุปนิสัยนะคะตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างเช่นการกราบใช่ไหมคะเป็นวัฒนธรรม เราก็เติมขอไข่ลงไปในช่องของสีฟ้าในวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็การไหว้ใช่ไหมคะงองูเราก็เขียนลงไปหรือยอผู้หญิงนะคะการเคารพผู้อาวุโส นั่นเองอันนี้เราก็ได้ในหัวข้อของวัฒนธรรมแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่3นะคะแบบฝึกหัดที่3เป็นการตอบคำถามนะคะ เอกลักษณ์ของชาติไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เด็กๆเอกลักษณ์ของชาติไทยเด็กๆจะเอาการกราบการไหว้หรือการเคารพผู้ใหญ่ก็ได้นะคะที่เป็น เอกลักษณ์นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราสามารถมองเห็นเลยแล้วรู้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะโดยที่คุณครูทรายมีตัวอย่างคำตอบให้แล้วนะคะส่วนข้อที่4ให้เด็กๆสรุป ความเข้าใจก็คือให้เลือกสีฟ้าสีส้มสีเขียวแล้วก็สีม่วงไปตอบลงใน ช่องว่างที่เขาเว้นว่างไว้ให้นะคะ กิจกรรมในเรื่องแรกมีเพียงเท่านี้นะคะไม่ยาก เด็กๆที่บ้านนะคะให้ดูคลิปนี้แล้วทำตามเลยค่ะทำตามนะคะจะได้ทำทันเพื่อนนะคะวันนี้ครูทรายก็ฝากไว้แค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ